ความงาม <laughs> พี่น้อง โอ้ย งามคักงามแน่ <laughs> บ่ได้มีแต่งามๆ <laughs> สะออน สะออน เอาเบิ่ง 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 โอ้ย อยากอยู่แบบในนี้เลยเนี่ย เบิ่ง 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 มันก็นั่งเบิ่ง พานั่งเบิ่ง เออ นั่งอยู่ใต้ <laughs> งามอีหลี งามคัก งามแน่พุ้นน่ะ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ พาเบิ่ง พาเบิ่งไปเรื่อยๆ เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย หม่องนี้ เบิ่ง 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 บ่มีคำสิเว้า สะออนงามหลาย ออกทุกช่อ ออกทุกไปนั่นเลยจ้า ค่ะ <laughs> สะออน มาเบิ่งนำซอยกันพี่น้องเอ้ย แต่มันงามหลาย <laughs> งามคักงามแน่ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งไปเรื่อยๆ นู่นมีตลอดแนวเลยน่ะ นู่น ไม่ นู่น นู่น ตลอดแนวทางเลยเนี่ย ไป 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 เบิ่ง เบิ่งกันไปเรื่อยๆ พี่น้องเบิ่ง ตกหลุมอีก เบิ่งหน้าไปพร้อมแล้วก็เบิ่งให้พร้อมนะ โอ้ย มันงามแท้เนาะแม่เอ้ย คืองามหลายแท้เนาะจ้า วันนี้ชมดอกไม้นำกันพี่น้อง เบิ่งดอกไม้งามๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ สวยสวยสวย สะออนหลาย งามอีหลี ดอกทองอุไรเนาะค่ะเนาะ พอๆ กับดอกหยังก็ซากุระแม่นบ่ค่ะ บ่แม่นธรรมดาพี่น้อง ไม่พูดเยอะนะพี่น้องนะ เบิ่ง ให้เบิ่งดอกไม้ที่สวยนำกันค่ะ มีทุกมุมทุกซอกทุกมุม นี่มีแต่ข้างล่างเลยให้เบิ่ง นี่ ตรงป่าหญ้ายังมีเลยพี่น้องเนี่ย จากข้างล่างเลยค่ะ มาจากข้างล่างขึ้นไปเลยค่ะ ตัว โอ้ เสียงนก ได้ยินเสียงนกบ่ บรรยากาศดีสุดๆ ดีคักดีเนี่ย โอ้ย สะออน สะออน พี่น้องเอาเบิ่ง อากาศก็ดีมื้อนี้ค่ะ อากาศครึ้มๆ ดี ดูแบบให้เต็มเลยพี่น้องเอ้ย บานพร้อมกันดีคักแน่จังวะ มีอะไรมาตอม โอ้ย สดชื่นมีความสุข ชมแล้วมีความสุขมาก สวยๆ งามๆ ของดอกไม้ สวยหลาย สวยหลาย โอ้ย